วันนี้มีนัดกับน้องเอิร์ธ
อ่า
ไปหนองทาครับ
เจอกันครับหนองทา
เจอกันหนองทาครับวัยรุ่น ไม่รู้ว่าจะเจอคนรู้จักแถวนั้นไหม อาจจะมีสักคนที่รู้จักมั้งนะ ไปแล้วครับน้องเอิร์ธ ชิวๆครับทริปนี้ไม่อะไรมาก โอ้ทางนี้ต้องเบานะครับเพราะว่าอันตรายครับรถมามองไม่เห็น ครับเลี้ยวขวาไปก็จะถึงถนนหนองทานะครับ แล้วก็จะเยอะๆหน่อยครับโอ้โหคน คน คนอย่างเยอะ ไฟแดง ไฟเขียวแล้วครับ ไฟเขียวแล้วครับทุกคน Let's go ไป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  Let's go Let's go โอ้โหดูบรรยากาศก่อน วัยรุ่น
เจอครับจ้าแท้
โอ้ยขับเร็วเลยมันตีแม่งกันที่ต้านชิบหายเลย ต้านจริง เราได้มาถึงที่หนองทาเป็นที่เรียบร้อย เราก็จะพบพี่เขากำลังออกกำลังกายนะครับ ก็จะมี เด็กแว้น วัยรุ่นยอดยอดนักบิดมาซิ่งรถกันนะครับดูเราดูช็อตนี้โอ้ช็อตนี้ ช็อตนี้ไม่มาครับเดี๋ยวหาช็อตหน้า ก็จะเป็นที่ทางไป วัดป่าบ้านตาดครับ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมไปถ่ายคลิป วัดป่าบ้านตาดให้ดูมันจะมีทางขึ้นไปภูไฟลม สวยเหมือนกันครับอันนี้ก็จะเป็น เด็กแว้น ไอ้แพนด้ากองไปทางกันเนาะ ไม่ใช่เด็กแว้น เป็น คนมานั่งเล่นชมวิว ยามเย็นบางคนก็พาแฟนมานั่งปิกนิกอะไร ชิวๆครับกับแฟนหวานเจี๊ยบเลย
ว้าว
ตอนเย็นมาออกกำลังกายก็บรรยากาศดีครับก็จะมีคนมาออกกำลังกายแบบ โอ้โหเยอะมากครับนะครับก็จะเห็นพี่เขา มาออกกำลังกายตอนเย็น เพราะว่าตอนเย็นบรรยากาศดีครับไม่ร้อนอากาศเย็น โอ้ไปแล้วครับ สิงห์นักบิด แห่งอเมริกัน เฮ้ย มันเสียทุกอย่างวะนี่ ถุงยางอนามัยดูเหล็กนะครับ ของใครมันก็ไม่รู้ครับ เอามาเจ็บด้วยนะครับ โคตรสวย ผลกลับมาครับจังหวะนี้ น้องหมาว่าไง โอ้ออกไปดีนึง ยอดครับ บอกแล้วว่าที่นี่มันถนนดีครับ เป็นรันสามารถเป็นรันเวย์ได้ หมานี่ชิวๆครับ ไม่ใช่แค่คนชิวนะครับหมาก็ชิวเหมือนกัน คือแบบเส้นทางนี้มันมีรถทุกรูปแบบจริงๆครับ ไม่ใช่แค่รถแต่งรถซิ่งรถทำงานก็มีครับปฏิบัติขี่รถออกมาจากซอย ว่าไง จังหวะนี้ไม่สับครับ เออรถกู้ภัยว่ะมึงมาไปกู้ภัยน้ำเขาวะ แต่วันนี้จะกลับบ้านแล้วทุกคน เราจะไปกู้ภัยช่วยเขาแต่ว่าเขาบอกว่าไม่รับพนักงานเพิ่มครับ ไม่รับเพิ่ม เพราะว่า รถเต็ม <laughs> ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน